สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอ่าวันนี้มีรถทาทาตัวซูเปอร์เอทนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวเอทธรรมดานะฮะ ตัว Direct อ่าปั๊มสาย อ่า อันนี้เราจะให้ดู สภาพโดยรวมนะฮะเพิ่งจะรับเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะอ่าให้ดูสภาพโดยรวมก่อนว่ารถประมาณไหนนะครับ อ่าอันนี้ขายนะครับคันนี้ อ่า อันนี้รถขายครับให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะ ดูตามนี้เลย ยางยางโอเคนะยางเยิงยังหนาอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดราคาให้ดูอีกทีฮะว่าเท่าไหร่นะคันนี้ครับ อืมดูครับ อ่าภายในก็จะประมาณนี้เลยนะดูนะครับ ประมาณนี้เลย จะติดเครื่องให้ฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน แล้วติดเครื่องอ่ะ โอเคเครื่องติดนิ่งนะครับแอร์เย็น อืม อ่าเดี๋ยวสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาอยู่ฮะทาทาซูเปอร์เอทนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะเปิดราคาให้ดูอีกทีนะฮะ อ่าหรือใครจะตัดนะฮะก็ มาคุยก่อนที่จะทำนะฮะ อันนี้ให้เวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะ สำหรับอันนี้ โอเคครับ อ่าสำหรับคันนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะเก็บงานนะเราให้ดูกันเต็มๆก่อนนะฮะคันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะฮะสวยๆไปเลยฮะสำหรับท่านใดกำลังมองหานะฮะติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับกับเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี